เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง ให้มันไหลลงไหลลงไหลลงไหล ลงทะเล เบื่อความรักจากคนร้อยเล่ห์ เล่ห์ลวงลึกกว่าทะเล สุดคาดคะเนสุดนับคะนา เอาความทุกข์ยากฝากภาระสาย ให้มันไหลไปไหลไปไหลไป ไม่ให้หวนมา ช่วยกลบฝังความหลังของข้า บทเรียนรักด้วยน้ำตา แม่ของเจ้าค่ะช่วยกลบช่วยกลืน แม้ความเจ็บปวดเป็นเหมือนกรวดทราย ทอมทิ้งลงไปแม่ของทั้งสายคงกลายเขินตื้น ถ้าความเจ็บช้ำเป็นน้ำก็นองท่วมพื้น รสชาติบาดแผลขมขื่นแม่ของช่วยกลืนให้ไกลแสนไกล เอาความขมขื่น ไปทิ้งแม่โขง ให้มันไหลลงไหลลงไหลลงไหล ลงละไป โอ้แม่โขง ที่ของคดไกล เปรียบยังไม่เท่าน้ำใจ คดเคี้ยวเชี่ยวไหล กว่าลำโขง เอ่ย แม้ความเจ็บปวดเป็นเหมือนกรวดทราย ทมทิ้งลงไปแม่โขงทั้งสายคงกลายเขินตื้น ถ้าความเจ็บช้ำเป็นน้ำก็นองท่วมพื้น รสชาติบาดแผลขมขื่นแม่ของช่วยกลืนให้ไกลแสนไกล เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง ให้มันไหลลงไหลลงไหลลง ไหล ลงละไป โอ้แม่โขง ที่ของคดไกล เปรียบดังไม่เท่าน้ำใจ คดเคี้ยวเชี่ยวไหล กว่าลำโขงเอ่ย